ปูบอกอย่างบุญเด้อหัวหน่อย อยากเด้อป่ะ โอ้คือปิดไปเลยเนาะ มันถึงร้อน ไป ผู้คนเลี้ยวอยู่ อย่าว่ายังกับว่าโดดเป็นปะเป็นโยมแล้ว ฮะ อย่าว่ายังกับว่าไป
นี่ครับปกติแล้วถ้าพี่น้องมาก็จะมาเจอปู่ที่นี่นะครับ ปู่ก็จะนั่ง รับญาติโยม
เจ้าก็มาทัน
อยู่
มา
ตรงนี้นะครับแต่
มาดูแม่นบ่
วันนี้ปู่ไม่อยู่
มากับพ่อแล้วเราไป <laughs> ก็ได้ใกล้ๆนี่เด้อ แล้วแต่โนดนี่ เออ
มากับพ่อเพิ่นก็ได้กลับแล้วติ
เออ
บ่อน
บ่ใกล้ๆนี่ดิแถวแต่โนดนี่สิ
บ่ บ่ศึกษาบ่บ่ถามข่าวเบิ่งก่อนติ
เห็นแต่เบิ่งเบิ่งแล้วก็บ่มานะบัดมื้อเบิ่งแล้วมื้อแล้วสิไป
อืม
มื้อแล้วสิออกยี่สิบสาม
เราออกยี่สิบสามแม่นบ่
แม่น
ก็แสดงว่าเพิ่นเพิ่งไปเนาะหลวงปู่เพิ่นเพิ่งไป
ไป ไปมือพอเทืองออกมาพอดีละ
บางคนเขาก็ซื้อหวยยี่สิบสามปู่ออกจากสำนักเขาก็ซื้อสองสามนะคะ
อืม
ก่อน
รวมยอดตัวนี้ได้ ตัวสร้างนี่ หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามหนึ่ง รวมแล้วตัวมาสร้างเดียว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าสอง
เอาบอกไม่เท่า
เออตัวเดียว
สามหนึ่ง
ไหร่ก่อน
แล้วนี่ บอกยังดูเถอะ
หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งบ่
วัดไทยหนึ่งหันเนาะ
ไทยยังมันมันบ่ได้ไทยเนาะ
เท่าไหร่ก่อนหนึ่งหนึ่งเก้าสอง
หนึ่งรวมยอดตัวมาทางนี่โค้งเป็นโค้งอยู่นี่เป็นพื้นปูนอยู่เดียว
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งครับ
แมน
ใครจะร่วมด้วยช่วยกันก็
อืม
นิมนต์นะคะ
เสร็จ
ในสิ่งที่ว่า
จุดหรอปะ
หลวงปู่เพิ่นบ่ฮู้ก็พากันเอาไป
จุดบอกพอหรอปะ
จุดเลยสิ จุดเลย
แปลไปหยังหั่นนะคะอันนี้คือบัญชี
ครับ
จุดอีกจุดอีกจุดเลย
ที่หลวงปู่เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อสร้างหอพระธรรมโดยตรง
จุดรวด
นี่ครับท่านผู้ชมบัญชีของ
สามเก้าสิบหก
หลวงปู่หนูเดือนชัยครับผมก็เป็น
แป๊บนึงเด้อค่ะหาก่อน
สิบห้าสิบหก
ลูกศิษย์คนสนิทเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นที่อยู่นำกันนี่ครับเป็นถึงหูเรื่อง
หกแล้วเนาะ ห่วย
พอเที่ยงก็จะเอาจากลูกศิษย์เพิ่นนี่แหละครับมาลงให้เพื่อว่า
สิบห้าสิบหกไป
ท่านผู้ชมแฟนช่องสตาร์ดาชาแนลอาจจะเรียกร่วมทำบุญกับปู่อย่างสี่นะครับท่านผู้
สิบห้าสิบหกสามเก้าสิบหก
ค่ะหมายหมายเลขบัญชีหลวงปู่เด้อค่ะ
ชม
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์แปด หกหกศูนย์แปดค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ศูนย์แปดหกหกศูนย์แปดค่ะ
ซื้อหน่อยซื้อซื้อซื้อ
ธนาคาร
ธนาคารกรุงเทพค่ะพระเดือนชัยสร้างสุระค่ะ
อืมครับผม
เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาส่องดูเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ โชคหมานโชคหมานครับ เลขโชคเลขหมานนะครับ
เพื่อได้โซ่ก็สิได้มาซอยปูสร้าง
อืม เลขโชคเลขหมานของธูปเสี่ยงทายวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดู
พ่นน่ะบ่ ขาวๆนั่นบ่
ครับผม ตรงนี้ธูปเสี่ยงทายวันนี้นะครับ จะพาพี่น้องมาดูเด้อ เราจะได้โชคกันวันนี้ด้วย และอาจจะเป็น เลขใหญ่หรือว่าหวยรัฐบาลก็ได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นธูปเสี่ยงทายประจำวันนี้นะครับ เห็นเป็น สี่สองสอง นะครับ หรือ สี่สองเจ็ด ก็ได้นะครับ สี่สองสอง หรือ สี่สองเจ็ด นะครับ
อยู่ไปโชคลาภเบา เลยต้องกันตัวละของคู่กันโชคกับลาภของคู่กันแม่น ได้แล้วตั้ง
ท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกับแอดเปล่าครับ ถ้ามองเห็นเหมือนกับแอดก็ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าใครมองเห็นเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เป็นธูปเสี่ยงทายประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็ขอให้โชคดีเด้อนะครับ โชคดีทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกที่หนึ่งครับผม ตรงนี้ก็จะมีการจุดธูปเสี่ยงทายไว้เหมือนกัน นะครับ ก็มีผู้โชคดีกันตลอดนะครับ ถึงแม้ปู่ไม่อยู่นะครับ ปู่ก็จะให้ลูกศิษย์จุดธูปเสี่ยงทายไว้ ประจำวัน นะครับ ก็มีหลายท่านที่เชื่อในเรื่องของโชคลาภ ก็มาขอโชคลาภกันนะครับ อย่างวันนี้แอดก็จะพาพี่น้องมาขอโชคลาภเด้อ อย่าลืม หกโมงเย็น วันนี้ ตอนนี้ก็มีอีกช่องหนึ่งกำลังไปส่องอยู่นะครับ สตาร์ด้าชาแนล
เอาครับท่านผู้ชม ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมถือปากกาครับจดไว้ครับ เดี๋ยวปล่อยให้ช่องเฮงหลงเรื่องเพิ่นเข้าไปช่องเมืองน้ำครับแล้วก็ มีนักแสดงโชว์ที่เพิ่นจะเดินทางมาหาปูแล้วครับ แต่ว่าบ่เจอกันกับปูก็ได้มา ขอโชคขอลาภนำคือกันครับผม นี่ครับ เพราะว่าเป็นบริเวณของสำนักสงฆ์
วันนี้ปู่ วันนี้ปู่ไม่อยู่ผู้ที่จะโชคดีมีมีอยู่สี่คนนี่แหละ
<laughs> เนาะ
<laughs>
หลายคนอยู่กับท่านผู้ชมแฟนช่องนี่เด้
อ้าวถ้าพี่น้องแฟนช่องอยากโชคดีก็ต้องตาม ถ้าไม่ตามก็ไม่โชคดีเด้อ
เป็น จะเป็นโฮมเข่งครับท่านผู้ชมเป็นโฮมเข่งใหญ่ครับจะมีโพ่นอยู่นี่ครับ แต่ว่าตามความคิดพระเทืองว่ามันอยู่สถานที่ที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับท่านผู้ชมมันก็น่าจะมีโชคมีลาภเนาะครับมันเป็นความเชื่อถือของคนโบราณเป็นของคนสมัยก่อนจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแหละครับเพราะว่าเป็นสถานที่ของปู่หนูเดือนชัยอยู่แล้วครับจังไดก็คิดว่าน่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็อันนี้ มีความโชคลาภให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านล่ะ
ได้แล้วบ่ครับ
ครับผม
ครับผม
เห็นแล้วบ่
ครับ
เห็นตัวใด เดี๋ยว หาเทียมันล่มสิจากผมนะทูบเห็นตัวใดบอกผมนำเนี่ย
อ่า
หนึ่งสองเจ็ดนะครับ
หนึ่งสองเจ็ดค่ะ
หนึ่งสองเจ็ด
ฮะ
ครับ
หนึ่งสองเจ็ดค่ะ
หนึ่งสองเจ็ดบ่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
นี่ครับคุณนาเดินทางมาจากบ้านไหนนี่ครับคุณนา
เออ เออท่านได้ถามข่าวข่าวกันอยู่เฮา
โอ้ โนนสำราญค่ะ
เมืองสำราญหนองไห้พู้นล่ะครับ
บ้านสำราญไกลไกลจากนี่บ่
ทั้ง
บ้านหนองไห้ค่ะ
โอ้
บ้านหนองไฮอยู่ไสครับเนี่ย
ไปอุดรคุณบ่
บ้านใหม่ภิรมย์พรไหมครับ
อืมบ้านใหม่พิรมพร
ครับผม
บ้านหนองไฮ
จังหวัดอุดรมีแต่นักร้องดังๆเนาะ
ครับ
บ้านหนองไห้ทั้งใหม่พิรมพรผมก็บ่จักแล้วผมยังอยู่
อำเภออำเภอหยัง
อำเภอบ้านดุงครับ
อำเภอบันดุงนี่ล่ะค่ะ
อำเภอบ้านดุงนี่แม่นบ่
ครับผม
อ๋อเอ้าไม่คือหลวงพ่ออยู่บ้านดุงนี่บ่ฮะ
อ๋อผมบ่จักเด้
ครับ
แม่นค่ะอยู่บ้านหนองไห้ค่ะ
ผมก็บ่เข้าใจคือกันเด้ว่าไม่คือหลวงโอ้บ้านหนองไฮ
โอ้บ้านหนองไห้
ค่ะ
ออกไปทางไหนเนาะบ้านเพิ่น
ทางเส้นสุมเส้าค่ะ
อ๋อออกไปซุ้มเสา
ครับ
โอ้ทางเดียวกันนั่นจะซุ้มเสาที่เราจะไป
ค่ะ
ครับผม
เอาปกติก็เห็นหลายอยู่ตั้งแต่เพิ่นอยู่อั่น
แม่นอยู่
มุกดาหารแต่กี้ก็โอ
มุกดาหาร้วัดอีหยังลืมชื่อวัดนั่นล่ะ
ยคนไปคนเอานั่น
<laughs> ลืมชื่อวัดเลย
วัด วัดท่านถ้ำจานคูภูหินต่าง
เออแม่นแม่นวัดถ้ำจาน
คือมันยาวเลยจ
ซื้อมันยาว
คูภูหินต่างครับที่
ำค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นไทเฮาก็ไปดูอยู่
ปู่เพิ่น ไปอยู่ แม่นก็เห็นคนไปเฮ็ดหลายอยู่เนาะพ่อเองเนาะ
เพราะว่าแรกๆเบิ่งเบิ่งในคลิปนี่ เคยถูกตัวสามตัวนำปู่อยู่ค่ะ
โอ้เคยถือตรวจอยู่
แม่นค่ะก็บ่เห็นตัวจริงปู่จักเทื่อ
โอ้
บัดนี้พอดีนำสืบมานำเพราะว่าได้ยินแม่อยู่บ้านเว้าสู่ฟังก็เลยมาเบิ่งกันนะ
เอ้า มาหาเพิ่นจักเทื่อแล้วนี่
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรกบ่ทันได้เห็นตัวจริงมันจักเทื่อ
บ่ค่ะบ่ทันเห็นจัก
ยัง
เอา
เทื่อ
วางสั้นบ่เอาคือมาถือ
มีแต่เบิ่งในอั่น มีแต่เบิ่งใน YouTube
บ่
โอ้เบิ่งใน YouTube เอา
แม่นค่ะ
อ๋อ
วันนี้กลับไปอย่าลืมเด้อช่องแห่งหนุ่งเรื่องกับอันสตาร์ดา
ค่ะ
กับสตาร์ด้านี่ช่องสองช่องนี่สิกอดติดเพิ่นตลอด
ชาแนล
อืม จะได้กดติดตามค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ
มื้อนี้แต่มื้อนี้เอาส้มปลาโดมาฝากก็จักไปไสได้เอายัดตู้ไว้หั่นนะ
<laughs>
<laughs>
อันนี้การเทื่อแรกคิดสิมาหรือบ่มาดีน้อก็ถามทางมานำทางนั่นล่ะค่ะ
อืม โอ้ถามมานำทางเอา
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบ่รู้ว่าปู่เพิ่นมาอยู่นี่ ก็ได้ยินคร่าวๆบัดนี้โทรถามแม่เมื่อคืนแม่ก็เลยว่า
อืม
ปู่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะค่ะ ก็เลยนำมา
ก็ก็น่าจะแม่นอยู่เนาะเพราะเพิ่นไปวันที่ยี่สิบสามเนาะ
เพิ่นไปเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
มื้อก่อนมื้อก่อนวันที่ยี่สิบสาม
เสียดายแท้
วูดวิดกันน่ะ
แม่น
รุดเวียดมื้อนี้ยี่สิบห้า
หนูก็โทรมื้อมื้อคืนนี่ โทรถามแม่เมื่อคืนนี่แม่ก็เลยว่า
อืม
เอาคันซั้นก็เอาอั่นโฉนดไปให้ปู่เพิ่นสวดเพิ่นหยังให้มันค่อยขายง่ายแม่ว่านะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเห็นเขาเจ้ามาชวอัน เอาโฉนดมาสวดแล้วก็บ่ทันโดนก็ได้ขายว่าซั้นแม่ว่านะ
อ๋อ ก็สิแม่นนั่นล่ะแม่นนี่ดอก
ก็เลยนำมา
ก็อันนั่นอยู่เด้
เพราะว่าเห็นหลายหลายคนอยู่
ผู้ผู้ผู้เขาเจ้าออกมาเนี่ย บางคนออกมาน่ะว่าเอออยากขายเท่านั้นเท่านี้ก็เป็นรูปได้ขายอยู่เด้
แม่นอยู่
ตามตามคิดอยู่เด้
อื
ตามที่ติดตามกันมาเนี่ย
ครับ
จ้ะ ก็จั่งว่านำมา เพราะว่าแม่นี่บอกว่าเคยเห็นคนเอามา อั่น สวดหลายคนแล้วว่าได้ขายว่าซั้น
อืม
ก็ลองเอา อั่น ใบโฉนดไปสวดลองเบิ่งว่าซั้นแม่ว่า
ครับ
ก็เลยนำมาค่ะ ก็คุยกันเมื่อคืนนี้ล่ะค่ะกับแม่
อ๋อ <laughs> แบบด่วนๆเลยตอนนี้
<laughs> คุยปุ๊บก็เลยปิดประตูอู่ก็พากันมาเลยค่ะ
<laughs> แบบด่วนๆเลย เออ อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ
เอาเพิ่นเพิ่นสิมาวันที่ห้าว่าซั่น
จ้ะ วันที่ห้า
แต่ก็บ่แน่เดะคันมีผู้นิมนต์
ก็
แม่นอยู่
ต่อนี่เพิ่นก็ต้องอยู่ให้มันแล้วมันจบเดะ
ก็นี่ล่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นสิบ่ตีรถมาแล้วตีรถไปอีกอะนะ
แม่น
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ต้องอยู่ให้จบพุ่นซะก่อนงานกิจนิมนต์นะพุ่นแต่ก็บ่ทันได้แน่นอน
ค่ะ
ดีแล้วล่ะฟ้าวมาวันที่ห้าก็ลองมาส่องเบิ่งอีกครับ เพราะว่า
วันที่ห้ามาอีก
จ้ะ
ได้ยินลูกศิษย์เพิ่นว่าเพิ่นอาจจะเดินทางไปต่างประเทศ
คันเพิ่นไปต่างประเทศบัดนี้สิ
แห่งสิโดนอีก
แฮ่งสิยาวไกล
การแห่งสิยาวอีก
ยาวเดะบัดนี้เสียสิได้มา
แม่นค่ะ
ยาวอีกมามาลองเบิ่งวันที่ห้า
แต่ละเทื่อ
อืม
คัน
ก็วันที่ห้าก็สิอาจจะออกมาแต่เช้าเช้าดอก
ครับ
เพื่อพ้อ
ครับ มาช่วงจังหันเนี่ยเฮามาจังหันพร้อมจังซี้นะ
แม่น แม่นค่ะ
มีหยังสิได้คุยกับเพิ่นได้โดนนะ
ว่า
ครับผม
แม่นค่ะ
ส่วนมากแต่กี้ผมไปหาเพิ่นผมสิไปตะดึกไปฮอดนี่หกโมงเจ็ดโมงอ่ามีเวลาคุยส่วนตัวกับเพิ่นพร้อมนะ
อืม ค่ะ
คนก็ทันได้ไปหลายคันคนมาหลายแล้วคนหลายแล้วคุยหลายก็เกรงใจหมู่เดะบัดนี้
แม่น แม่นค่ะ
ผมว่ามันสิบ่มีฮอดหม้องจอดพู้นวันที่ห้า
สิสิเว้า สิเว้าหยังก็ อั่น อำ ๆอึ้ง
แม่น
ๆ
เฮาสิเปิดเผยคักหลายก็คนก็ผัดหลายโพดอะนะ
แม่นค่ะ ก็จั่งว่า อั่นมา
อืม
อั่น เสี่ยงมา เว้ากับแฟน สิพ้อเพิ่นบ่ล่ะ ก็จั่งว่าถามทางมานำทางไปพ้อร้านค้าจอดถามเส้นทางใดก็ถามเพิ่นมานำทาง เลี้ยวเข้ามาก็คิดอยู่ ถูกบ่น้อ มาถูกบ่น้อ ย้านบ่ถูก
มาถามมาถามมันอันยายผู้หนึ่งเพิ่นขี่ซาเล้งเนาะเพิ่นว่าปู่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่เพิ่นไปอยู่นครนายกตะโดนแล้วโอ้ยเจ้าคือมาตั๋วข้อยแท้น้อยายคิดว่าอยู่
เรา บ่แม่นเราตัวเราอาจจะบ่ฮู้คือว่า
อืม
ก็ยังว่า
นั่น
ค่ะ
เพิ่นคือบ่ฮู้เอาขนาดผู้อยู่ใกล้ๆ
อืม
ลางเทื่อเพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยได้เปิดเผย
เพิ่นบ่นั่นสนใจเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เปิดเผยนำ
บ่บ่ได้ติดตามบ่ได้สนใจเพิ่นบ่ได้อันนั่นนะ
จ้ะ
อ๋อ
โอ้ยซ้ำตัวกันตอนนี้ผู้หนึ่งโทรคุยกันอยู่บ่เซาอยู่
<laughs>
ครับเดินทางมาจากบ้านหนองไห้ครับเพิ่นมาเพื่อว่าจะเอาโฉนดมาให้ปู่
จ้ะ ก็ วันที่ห้าก็ประมาณตอนเช้าเช้าหั้นล่ะค่ะ
เจิมให้นะครับ
แม่นตอนเช้าๆมาโลด
ก็จั่งสิมาใหม่เพื่อ
นะครับ
เพราะว่า
พ้อปู่เพิ่น
จะได้ขายมันก็บ่ได้ขายมันก็ขายแต่ของจังซี่นะครับท่านผู้ชม
เฮา เฮาสิได้มาพ้อเพิ่นก่อนจังหันจั่งซี้
ค่ะ
บางทีก็เอามาให้ปู่เพิ่นตลอดเพื่อได้
ก็สิได้คุยส่วนตัวกับเพิ่น
แม่นค่ะ
เพื่อวันจะได้ขายขายเพราะว่ามี
เพราะว่าเสียเพิ่นนี่จังหันแล้วเพิ่นสิฉันแล้วฉันแล้วบัดนี้คนสิหลายเดะ
หลายคนหลายท่านก็มาให้ปู่แล้วก็ได้ขายกันจังซี่นะครับ
แม่น
บัดนี้มาเลี้ยงคิวเข้า
คันสีสวยสวยแหน่ก็ย้านบ่มีหม้องจอดรถ
ว่าก็พลาดครับกับปู่มื้อนี้ครับ
เว้ากันกับแฟนอยู่เดะ
แม่น
อั่น
มาครับเบิ่งอีกครั้งสุดท้ายครับ
คันปู่เพิ่นอยู่นี่หม้องจอดรถสิมีบ่ว่าซั้น
ก่อนจะปิดคลิปครับท่านผู้ชมนี่ตัวเลขที่
ก็เว้ากันมานำทางอยู่
ลูกศิษย์ลูกหาปู่เพิ่นได้จุดไว้ครับ
อ๋อแต่ ตามที่ ตามที่
เพราะว่ายังที่ปู่ไปจังซี่ครับมันสถานที่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ไป หาเพิ่นอยู่ว่าเช้าตั้งแต่อยู่วัดเก่าก็จนบ่มีหม้องจอดรถอะ
แม่นค่ะ หนูก็เบิ่งใน
จุดธูป
อั่นโทรศัพท์
อืม
เทียนได้จุดธูปเอาน้ำเอาหยังมาไหว้อยู่ตลอดจังซี่นะครับท่านผู้ชม
หั้นล่ะค่ะติดตามในโทรศัพท์
โอ้ยก็
ครับที่เพิ่นได้จุดไว้ครับ
ว่างวันที่ยี่สิบก็คุยกันอยู่เนาะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคุยกันอยู่
ประมาณ หนึ่งนาทีนี่แหละครับท่านผู้ชม
ก็วันเพิ่นสิบ่ไปไส
เป็นหนึ่งสองเจ็ด
มื้อนี้ก็ตั้งใจมามาฮอดว่าบ่อยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ครั้งแรกล่ะครับมา
อันนี้ก็ครั้งแรก
อืม
เพราะว่าเบิ่ง เบิ่งในโทรศัพท์ก็ อั่น ที่ว่า อั่น ตั้งแต่คดีน้องชมพู่นั่นล่ะค่ะ
อืมครับ
ก็ถูกโต๊ดสามตัว
อืม
นำพระอาจารย์เพิ่นนั่นล่ะค่ะ
เพิ่นก็
แต่ว่าก็ห่างๆติดตามห่างๆเพราะว่าเฮ็ดงานนำ
ครับผมท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ก็เป็น
อืม
เบิ่งนำ
เสียงพอเทื่องก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าก็เฮ็ดแทนแอดมินไอครับว่าแอดมินไอเพิ่นยัง
เอาหลายแต่เนาะ
ติดการเรียนย่านพอเทื่องกลับเมื่อ เบิ่งบ่ทันจังซี่นะครับก็เลยบ่ให้
<laughs> แต่ว่าบ่แน่เดะเห็นเห็นไปเรียนอยู่กอไผ่
พอเทื่องก็เลย
เห็น
เลข
ถ่าย
แล้วค่ะ
อยู่กอไผ่เ
แทน
ถ่ายรูปไปแล้วค่ะ
ห็นแล้วบ่เอาแล้วบ่
สุดท้าย
บ้านบ่เอาเว้ย
กดแชร์กดติดตาม
<laughs> เอาด
<laughs> เอาอันหินูเคยถือกันนำพระอาจารย์อยู่
ตาชาแนลเด้อครับท่านผู้ชม
เพราะว่าช่วงมามาช่วงหนึ่ง
คนหนึ่ง
นั่งคันไหนออกคันนั้น
ยูทูบครับ
คันเพิ่นเจิมกันได้เพิ่นขึ้นไปนั่งนี่คือออกคันนั้นนะ
นั่นล่ะหนูหนูมาบ่ทัน
ศึกษาและก็ซอยครอบครัว
ขนาดอยู่นครนายก
เพราะว่างวดที่แล้วแม่หนูมา
คลิปนี้
อืม
แม่หนูมาอันที่ว่ามันออกอันศูนย์ห้าหนึ่งน่ะ
ก็ผิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ ท่านผู้ชมสมดัง
อ่า
แม่หนูว่าอันออกเลขอันป้ายทะเบียนที่ว่าพระอาจารย์ขึ้นไปนั่งว่าซั่นแม่หนูเว้า
ปรารถนา ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านจงพบผ่านแต่สิ่ง
อ่า
สู่ฟัง
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของท่านผู้ชมทุกท่าน
หนูก็เลยว่าเอ้าพระสันแสดงว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ต้องอยู่แถวนี้หนูก็เลยมา
ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป
อืม
บ่คิดว่าพระอาจารย์สิไปพ้นแล้วนะ
เด้อครับมันหมานกันสู่ทุกคนครับงวดวันที่หนึ่ง
ตอนนี้ได้ฉายาไหมก็ยังว่านั่งคันไหนออกคันนั้นก็ยังว่า
อืม
คันเพิ่นเจิมเนี่ยเพิ่นเจิมนี่เจิมหลายคันก็จริง แต่ว่าคันเพิ่นขึ้นนั่งคันใดระวัง
เราต้องสังเกตเบิ่งว่าพระอาจารย์ขึ้นนั่งคันใดพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เอา ปิดแล้วสองช่องแล้ว พอแล้ว
ผมท่านได้ซองเดี๋ยวสิไปขอซองอันนี้ซะก่อน
สองเอาครับผม
จ้ะ
ครับผมครับ
จั่งซั้นล่ะค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วจังค่อยพ้อกันไหมครับเพิ่นมาพุ่นละ
วันที่ห้าพุ่นล่ะค่ะ
อันนี้ก็ว่าจะไปต่ออยู่แถวซุ่มเสานี่ล่ะ
ครับผมครับ
อ๋อ
ที่วนเวียนอยู่รอนี่ล่ะมันได้มาแล้วซุมนี้ก็ได้ ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดู ตัวเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ ตัวเลขธูปเสี่ยงทายอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรง ต้น
ต้นเข่ง
ต้นเข่งวะ
เข่งเข่งเข่ง
ต้นเข่ง
ต้นเข่งต้นคอย
นะครับ ต้นเข่งต้นคอยบ่
แม่นพอต้นเข่งต้นใหญ่
นะครับ ธูปเสี่ยงทายก็ มีตัวเลขนะครับ หนึ่งสองเจ็ดนะครับ หนึ่งสองเจ็ด ตรงนี้ลูกศิษย์ก็จะมาจุดประจำเหมือนกันนะครับ จุดทุกวัน โดยทุกวันจะจุดอยู่สี่ที่นะครับ ทุกวันลูกศิษย์ของปู่ก็จะมาจุดอยู่สี่ที่ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งสองเจ็ดนะครับหนึ่งสองเจ็ด ปกติถ้าปู่อยู่ด้วย ก็จะได้ไปกราบปู่แล้วก็สนทนาธรรมกับปู่นะครับ คุยกันจิปาถะนะครับ แต่วันนี้ปู่ไม่อยู่ก็เลยจะส่องเฉพาะ ตัวเลขธูปเสี่ยงทายแต่ละจุดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม และก็นำไปพิจารณาลองดูนะครับเพื่อเป็นโชคลาภของท่านผู้ชมครับ จดไว้นะครับท่านผู้ชมครับจดไว้ หรือจะลองเย็นนี้เลยก็ได้นะครับ รอบหกโมงเย็น ลองเย็นนี้เลยก็ได้นะครับรอบหกโมงเย็นนะครับ และ
เอาต้นไปซื้อหวยใหญ่บ่
แล้วก็ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ลองนำไปพิจารณาของสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับเพื่อเป็นโชคลาภนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับอาจจะเป็นโชคของเราก็ได้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมช่องของเราโชคดีนะครับ ร่ำร่ำรวยๆกันนะครับ นี่ครับตรงที่จุดนะครับตรงที่จุดธูปเสียงไทย ก็จะอยู่ตรง นี้นะครับ มีจอมปลวกด้วยนะครับ โดยลูกศิษย์ ผู้ดูแลของปู่ก็จะมาจุดทุกวันนะครับ จะจุดทุกวันนะครับที่จอมปลวกต้นเข่ง นะครับ แต่ถามลูกศิษย์ของปู่ลูกศิษย์ของปู่บอกว่าก็ลองดูรอบหกโมงเย็น นะครับคงเข้าใจกันนะครับ ก็มีเป็นรอบนะครับ ที่กอไผ่ก็เป็นรอบห้าโมง ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเด้อ คนที่ เข้ามารับชมวันนี้ก็ขอให้มีโชคลาภกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับสมาชิกช่องแฟนช่องของเรานะครับพี่น้องผู้ติดตามช่องเฮงรุ่งเรือง มาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และก็มีไม่มีอะไรตอบแทน ท่านผู้ชมที่มาให้กำลังใจนะครับนอกจากตัวเลข ตัวเลขนำโชคได้แต่ละที่แต่ละ สำนักนะครับที่ ท่านผู้ชม อยากรู้อยากเห็น นะครับ แอดก็จะไปติดตามมาให้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขวันนี้นะครับตัวเลขที่ ที่ ปู่เดือนชัยมาพำนักอยู่นะครับ แต่วันนี้ปู่ไม่อยู่นะครับ ก็ขอให้โชคดีกับตัวเลขเสี่ยงทายจากธูปเสี่ยงทายนะครับ โศกโศกมันหมานครับพี่น้องโศกโศกมันหมาน